ข้อนี้น่าสนใจมากครับ ข้อนี้ไม่เชิงว่ามันเป็น grammar เท่าไหร่ จะมองว่าเป็น grammar ก็ได้ แต่ว่าได้ประโยชน์ในเชิง conversation ด้วย ข้อสอบสามารถออกในเชิง conversation ได้ จุดจุด about visiting the floating market in the morning นะครับ floating ก็คืออะไร float float ก็คือไอ้ที่ลอยลอย floating market ก็คือตลาดลอย <laughs> คืออะไรตลาดตลาดน้ำเรือมันลอยน้ำอยู่ไงนะ float float นี่บางทีเราใช้เรื่องของไอไอไอติม float อะที่มันจะลอยลอยอยู่บน root beer อยู่บนน้ำอัดลมอะ float มันแปลว่าลอยแปลว่าแพแปลว่าเรือนะครับ floating market ก็คือไอตลาดน้ำนะตอนเช้านะฮะ visiting ก็คือไปไปเอ่อไปการไปการไปเยี่ยมชม การไปเที่ยวนั่นเอง ไปเที่ยวตลาดน้ำตอนเช้านะครับ ทีนี้เราจะคุ้นเคยกับคงไม่คงไม่มีใครคุ้นเคยกับ when about หรอกไหม does about ก็เกิดมาผมไม่เคยได้ยิน เนี่ยมันจะลังเลอยู่ สอง ตัวระหว่าง what about กับ how about นะครับ how about กับ what about นะเอ๊ะใช้ต่างกันยังไงนะครับเอาเรามาดูแบบนี้ก่อน ผมไม่อยากให้ท่องนะ ผมอยากให้เข้าใจด้วยประสบการณ์จากการสอนจากการแปลเนี่ยแหละนะครับ เพราะมันจะอยู่กับชีวิตในระยะยาว แล้วคุณจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงทำข้อสอบด้วย ถ้าอยู่ดีๆท่องนะ วันพรุ่งนี้เราก็จะลืมลืมสูตรนะครับ แล้วเข้าห้องสอบก็ทำไม่ได้นะครับ How about movie นะครับ เวลาอ่ะผมไปดู Wakanda Forever อย่างเงี้ย เวลาคนถาม How about movie ต้องเข้าใจ feeling เขาก่อน feeling ของเขาเนี่ย เวลาเขาถามคำถามแบบเนี้ย ถ้าผมยังไม่ไปดูแล้วเขาถามนะ How about a movie แปลว่า เฮ้ย ไปดูหนังกันไหมเออ หรือประมาณว่าขอคำแนะนำอ่ะ เอ้ย ไปดูกันไหม ควรไปดูดีไหม อย่างเงี้ย ดีไหมเออ มัน feeling มันประมาณไปกันไหม หรือไปดูดีไหมนะครับ แล้วเวลาเขาชวนแบบเนี้ย เอ้ย เย็นนี้ไม่มีอะไรทำใช่ไหม How about a movie เนี่ย มันจะประมาณว่าเขาค่อนข้างแน่แน่อยู่ในใจว่าเราจะตอบ yes อะนะครับเวลาเราพูดอะไร how about เนี่ยนะความรู้สึกโดยสรุปแล้วกัน มันจะเป็นความรู้สึกในเชิงบวกบวกไปกันดีไหม น่าจะไปไหม เราไปกันเลยไหมอย่างเงี้ยนะครับ คือให้เข้าใจ feeling ก่อน ภาษามันไม่ใช่กฎเลขกฎฟิสิกส์มันไม่ได้มีกฎตายตัว ต้องเข้าใจเป็น feeling เวลามีคนมาถามเรา สมมุติเรายังไม่ได้ดู Wakanda Forever นะครับ มีคนมาถามเราเอ่อ How about a movie ประมาณว่าเย็นนี้ไปกันดีไหมไปกันไหมอย่างเงี้ยแนะนำนะฮะน่าจะดีนะนะครับ หรือเวลาเขาถามอย่างเงี้ยเขาก้ำกึ่งว่าเรามั่นใจว่าเราจะน่าจะตอบ yes นะเวลาชวนผู้หญิงไปดูหนังเนี่ยใช้ประโยคนี้ได้คือเหมือนกับค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะไปกับเราอะนะครับความรู้สึกเนี่ยอารมณ์มันจะเป็น feeling เป็นบวก ทีนี้ลองมาเทียบกับ what about นะครับจะเห็นความแตกต่างนะ what about คืออะไรอ่ะอย่างเช่นมีประโยค สอง คนคุยกัน อันนี้จำไปทำข้อสอบ conversation ได้นะครับ Can you come with me?
นะไปกับเราเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณจะมากับเราคือถึงแม้ว่าประโยคมันจะเป็นประโยคคำถามนะแต่อย่างที่บอกภาษาอังกฤษมันไม่ใช่กฎฟิสิกส์มันไม่ได้มีกฎตายตัวมันอยู่ที่กาลเทศะนะครับอยู่ที่ context นะอยู่ที่สถานการณ์เวลาสมมุติ A คือเมียผมแล้วกัน Can you come with me ถึงแม้จะเป็นรูปประโยคคำถามแปลเป็นไทยว่าคุณจะไปกับฉันได้ไหมผัว ผู้หญิงอ่ะเวลาเขาถามอ่ะมึงอย่าคิดว่าเป็นคำถาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำถามที่ผู้หญิงถามมันคือคำสั่ง Can you come with me เนี่ยเขาไม่ใช่คำถามนะมันแปลว่า <laughs> ถึงแม้รูปประโยคมันจะแปลว่าคุณจะมากับฉันได้ไหมแต่ถ้าเมียพูดแบบนี้แสดงว่ามึงต้องไปกับกูเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาเราไม่สามารถเอาจำเป็นสูตรจำเป็นวิชามารวิชาทริควิชาคิดลัดคิดบ้าบออะไรได้คือเราต้องเข้าใจจากประสบการณ์นะครับจากจากการเรียนแบบนี้แหละหรือการเดี๋ยวเดี๋ยวพอเรียนจบสั้นๆคลิปสั้นๆก็ไปหาอ่านเพิ่มเติมแบบนี้จะทำให้คุณมีประสบการณ์ที่ตรงกับการเอาไปทำข้อสอบได้ นะครับ ทีนี้เวลาเราตอบเนี่ย ครูตอนเด็กคุณครูก็จะบอกว่าอย่าตอบคำถามด้วยคำถามมันผิดหลักไวยากรณ์ไม่เถียงแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเวลาสมมุติเมียมาบอกว่า Can you come with me เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประโยคคำถามหรอกมันคือประโยคคำสั่งผมก็สามารถตอบไปได้ What about my appointment แล้วแล้วนัดของกูล่ะ ในชีวิตจริงทำไมเราจะตอบคำถามด้วยคำถามไม่ได้ถูกไหมนะไอไอไอทฤษฎีที่บอกว่าตอบคำถามด้วยคำถามไม่ได้นะคะคืออยู่เฉพาะตำราไวยากรณ์ภาษาไทย <laughs> นะครับ ในชีวิตจริงทำไมเราจะตอบคำถามด้วยคำถามไม่ได้ล่ะนะสมมุติเมียบอกว่าไปด้วยกันไหม เราก็บอกว่าเอ้าแล้วแล้วที่เรานัดติวเด็กไว้ล่ะเนี่ยทำไมเราจะตอบคำถามด้วยคำถามไม่ได้ล่ะในชีวิตจริงเราก็คุยกันแบบนี้ถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเรื่องทฤษฎีอะไรมากนะครับ เข้าใจ feeling ก่อนภาษาไม่ใช่ฟิสิกส์ ภาษาไม่ใช่คณิตภาษามันคือคนกับคนคุยกันเราต้องเข้าใจ feeling ของมันนะเวลามีคนมาถามบอกว่า can you come with me ไปกับกูเลยเดี๋ยวนี้ได้ไหม นะแล้วเราบอกว่า what about my appointment เนี่ยความรู้สึกมันจะประมาณเป็นข้อขัดข้องเอ้า แล้วแล้วนัดกูล่ะคือถ้ากูไปกับมึงแล้วที่กูนัดนัดแฟนไว้นัดเพื่อนไว้นัดนักเรียนไว้ล่ะ นะจะเอาไงอ่ะ ไม่แน่ใจความรู้สึกเนี่ยมันจะออกไปในแง่ลบๆครับความรู้สึกมันจะออกไปแง่ลบๆนะซึ่งพอมาเทียบกับ how how about เนี่ยคนละเรื่องเลย how about มันจะเป็นเรื่องบวกๆไปไหมดีไหมโอเคไหมโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานอย่างเงี้ยนะครับถาม how about แต่ถ้า what about จะประมาณว่าแล้วไงอ่ะ เฮ้ยแล้วแล้วอย่างนี้เอาไงดีวะ เฮ้ยกูไม่แน่ใจว่าว่ามันจะเอายังไงดีเนี่ยความรู้สึกมันจะประมาณนี้เนาะทีนี้ ที่เราจะเจอบ่อยๆ how about you กับ what about you นะครับสมมุติว่านะฮะ I think I love this movie สมมุติว่าเป็นเรื่อง Wakanda Forever นะครับ แล้วเพื่อนเขาก็พูดต่อ I think I love Wakanda Forever how about you นะฮะถ้าบอกว่า how about you เนี่ยมันคือถามแปลเป็นไทยว่าคุณชอบไหม เพราะ how about มันจะเป็นความหมายในแง่บวกๆครับ เป็นไงบ้าง Wakanda Forever คุณชอบไหมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้า what about you เนี่ยมันจะไม่เชิงไม่บวกไม่ลบนะครับ คือ แล้วคุณล่ะ ไม่ไม่ได้ถามว่าชอบไหม I ผม I think I love Wakanda Forever movie นะครับโอ้โหผมชอบหนังเรื่อง Wakanda Forever มากเลย What about you อ่ะแล้วคุณล่ะว่าไง เนี่ยความหมายมันจะห้วนๆมันจะออกออกไปในเชิงไม่มั่นใจอ่ะเออลบลบนิดๆนะครับ แต่ถ้า how about เนี่ยความหมายมันจะแง่บวก มันจะประมาณว่าชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหม How about you How about you <laughs> อย่างเงี้ยชอบไหมชอบไหม My shape รูปร่าง My shape my face like this รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ <laughs> Can I ask you ถามหน่อยเถอะพี่ How about you ชอบไหมชอบไหมนะครับอ่าทีนี้กลับมาดูนะครับ ก็ไปเรื่อยเนาะเป็นร้องพงร้องเพลงบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะกลับมาดูข้อสอบนะครับ กลับมาดูข้อสอบนะเขาถามไปเที่ยว อันนี้เราต้องรู้กาลเทศะนิดนึงนะ คนไปเที่ยวตลาดน้ำตอนเช้าแล้วเราก็ทักเขาเป็นยังไง เฮ้ยไปเที่ยวตลาดน้ำตอนเช้า คือถ้า what about you ความหมายมันจะออกลบๆ ประมาณว่าแล้วไงอ่ะ ที่ไปเที่ยวมา ยังไงเหรอ ว่าไงน้ำเสียงมันจะออกมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าพูดให้มันถูกกาลเทศะนะครับ คือ how about ความหมายมันจะเป็นบวกๆ คือประมาณว่าชอบไหมที่ไปเที่ยวมาเมื่อเช้าอ่ะโอเคไหมเจ๋งไหมอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องบางเรื่องนะ ไม่ใช่บางเรื่องหรอกหลายเรื่องเลยแหละ มันไม่ได้มีหลัก grammar ตายตัว เพราะฉะนั้นผมจะบอกเสมอ ใครจะเชิญไปพูดเวทีไหนก็ตาม ผมจะยัดความคิดนี้เสมอว่าเตรียมสอบภาษาอังกฤษ อย่าคิดว่าคือการเตรียมสอบ แต่ให้คิดว่ามันคือการพัฒนาชีวิตระยะยาวนะครับ เพราะถ้าคุณคิดแค่เตรียมสอบคุณก็จะมาท่องเป็นสูตรเป็นคำเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเจอข้อสอบที่มันยากขึ้นกว่าการเอาสูตรเอาเทคนิคคิดลัดอะไรมาใช้ได้ คุณก็จะสอบตกนะครับ แต่ถ้าคิดว่ามันคือการพัฒนาชีวิต มันคือการทำดีเพื่อประเทศอะอนาคตคุณมีลูกมีหลานแล้วคุณสามารถแนะนำลูกแนะนำหลานได้อย่างเงี้ยนะครับ คือเตรียมแบบระยะยาวอะพอไปเจอข้อสอบยากเราก็จะทำได้ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นเนี่ยมันไม่สามารถเอาสูตรทางไวยากรณ์คณิตศาสตร์เลข ภาษาอังกฤษอะไรมามาได้เลย มันต้องใช้ประสบการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมสอบแบบแบบนี้จะดีกว่าจะได้ผลได้ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปต่อ อี พี ต่อไป